อย่าเสียเวลาทำดีกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าว่าเราดี มันมีอยู่จริงค่ะ คนที่เราเห็นหน้าปุ๊บเรารักเลย กับคนที่บางคนเราเกลียดจากการฟังต่อๆกันมา เคยเป็นไหมคะว่าเราทำดีแค่ไหนสุดท้ายเขาก็ไม่เคยเห็นค่า เพราะสำหรับคนบางคนนะคะ ความดีซื้อใจเขาไม่ได้ค่ะ ทำทุกอย่างเพื่อให้คนบนโลกมารักเรา มันเหนื่อยเปล่า บางคนนะคะใส่ใจมากไปก็เป็นทุกข์ บางคนสงสัยมากไปก็เป็นทุกข์หากเข้าใจเราถึงจะมีความสุข ปล่อยวางได้จึงจะเป็นอิสระค่ะ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดในเดือนนี้ เดือนหน้าอาจจะกลายเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าของวันนี้ปากต่อปาก ไปนานๆ สุดท้ายอาจจะกลายเป็นแค่คำนินทา ไม่ต้องทำตัวให้เป็นที่รักของคนทุกคนหรอกค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ อยู่กับใครแล้วรู้สึกเหนื่อยก็ถอยออกมา อยู่กับคนที่รักเราดีกว่า อย่าไปเสียเวลามานั่งปั้นหน้ากับคนที่ไม่เคยคิดจะยอมรับเราเลย บางครั้งนะคะ การทำความดีของเราก็ไม่สามารถซื้อใจใครได้ การทำความดีบางครั้งต้องทำให้ถูกที่และถูกคนด้วย อย่าเสียใจค่ะ ถ้าเขามองไม่เห็นในสิ่งที่เราตั้งใจ แต่จงดีใจและภูมิใจเถอะว่าเราได้ทำดีที่สุดของเราแล้วนะคะ บางครั้งคนเรามักจะคิดว่าการทำดีกับใครสักคนหนึ่ง มักจะให้คนคนนั้นตัดสินค่ะว่าเราดีหรือไม่ดี แต่ในความเป็นจริงแล้วที่สุดของความดีของคนเรานั้นนะคะ มันไม่เท่ากันหรอกค่ะ ดังนั้นเราถึงคาดเดาไม่ได้ว่าเราหรือเขาใครกันแน่ที่ดีกว่ากัน แต่ให้เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วในเวอร์ชั่นของเราก็พอ การจากกันด้วยความดีนะคะ สักวันหนึ่งค่ะ เราจะรู้ผลของความดีนั้น แต่การจากกันด้วยความเลวต่อให้นานแค่ไหนความเลวนั้นไม่มีวันที่จะเปลี่ยนมาเป็นความดีได้ เลือกใช้เวลาที่ดีต่อกันให้นานที่สุด ส่วนผลจะออกมายังไงให้กาลเวลาเป็นผู้พิสูจน์ค่ะ ชีวิตของคนเรานะคะ ก็ไม่ได้ต่างกันกับรสชาติของกาแฟ มากก็ดี น้อยก็ดีอยู่ที่คนชอบ เหมือนรสที่เข้มข้นก็ดี รสที่จืดจางก็ดี ต่างมีรสชาติที่ถูกใจคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน กาแฟร้อนก็ดี เย็นก็ดี ต่างคนต่างชอบ แตกต่างกันออกไปค่ะ เราจะชงกาแฟของเราให้ถูกปากคนทั้งโลกเป็นไปไม่ได้ ทำอะไรแล้วเขาไม่ชอบ เราก็ถอยออกมาปรับตัวเองยังไงก็ไม่ได้ผลก็กลับมาเป็นตัวเองเถอะค่ะ อย่าคาดหวังในความดี เมื่อไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง ดังนั้นนะคะ อย่าเสียเวลาทำดีกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าว่าเราดี